ลืมไปไสวะ แม่นหยัง
เสื้อเขาบ่นี่
เป็นบ้าบ่ แบล็คพิงค์ปานนี้
เอา มันอยู่ในห้าวข่อย มันอยู่ในห้าวข่อย
ของข่อยมันล้นเนาะ
สร้างแล้วเนาะ
เสื้อข่อยมันหลาย โอ้ย เจ้าสิไปใส่
อยู่ในห้าวข่อยแหม
เจ้าก็เบิ่งลายมันแหน่ นี่มาใส่จั่งใด
เอา มันตัวใหญ่พอดีแล้วนี่
โอ้ย มันเป็นเสื้อกันหนาว มันก็ต้องเป็นไซส์ใหญ่กว่าไซส์อันปกติเราหนึ่งไซส์
น่ารักกว่า
<laughs> มันเสื้อข่อย เจ้าสิใส่ได้จั่งใด เป็นบ้าติ
ก็ซ่างเดี๋ยวเสื้อมาห้อยในราวข่อย
เจ้ามาเบิ่งราวข่อยแหน่ มันมีหม่องแขวนบ่ มาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่มีหม่องสิแขวนแล้ว ฝากแหน่บ่ได้ติ มันเต็มแล้ว
เฮ้ย เธอเสื้อแขนยาวเธอเยอะแล้ว
สองตัวหนึ่ง เจ้าก็สิกล้าใส่อยู่ติ
กล้าแล้วเนาะ น่ารักก็แล้ว
<laughs> สีชมพู โอ้ย ไง เอาถอดออกเอามา มันใส่ L ใส่ M มันเบิด เขาเลยกดใส่ L มา
คือสั่งลายน่ารักมาให้แท้
บ้าเอ้ย ว่าแต่หนาว ญาติเสื้อกันหนาวกันแล้ว
เอ้ย บ่ส่งกูดีใจฮะ คือสั่งลายน่ารักให้ข่อยแท้
บ่ได้สั่งให้จ้า ราวข่อยมันเต็ม
โอ้ ซั่วคัก